จีนท้าชน เปิดตัวกล้องโทรทรรศน์อวกาศเทียบชั้นฮับเบิลนี่คือจุดเปลี่ยนเกมในวงการดาราศาสตร์โลก หลายคนอาจจะคิดว่าจีนยังตามหลังอยู่แต่บอกเลยว่างานนี้มีเซอร์ไพรส์เพราะกล้องโทรทรรศน์อวกาศล่าสุดของพวกเขามีดีมากกว่าที่คิด องค์การอวกาศแห่งชาติจีน ซี เอ็น เอส เอ ได้ฤกษ์เปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับกล้องโทรทรรศน์อวกาศ Chinese Space Station Telescope หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า CSST กล้องโทรทรรศน์อวกาศรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อสำรวจจักรวาลในย่านแสงที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าลองนึกภาพตามนะครับมันเหมือนกับมีตาขนาดยักษ์ย้ายที่ลอยอยู่เหนือโลกคอยสอดส่องดวงดาวและปรากฏการณ์ต่างๆในห้วงอวกาศอันไกลโพ้น หัวใจสำคัญของ CSST คือกระจกปฐมภูมิขนาดใหญ่ถึง สอง เมตร ซึ่งจะทำหน้าที่รวบรวมแสงจากวัตถุท้องฟ้าต่างๆแล้วส่งต่อไปยังอุปกรณ์วิเคราะห์ต่างๆเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาแต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าขนาดของกระจกก็คือและนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้เทคโนโลยีที่ถูกใส่เข้าไปในกล้องโทรทรรศน์อวกาศนี้ CSST ไม่ได้เป็นแค่กล้องโทรทรรศน์อวกาศธรรมดาธรรมดาแต่เป็นผลงานชิ้นเอกที่แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของจีนอย่างก้าวกระโดดแม้ว่ากระจกปฐมภูมิจะมีขนาดเล็กกว่ากล้องฮับเบิล Hubble Space Telescope ที่มีชื่อเสียงแต่ CSST ก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดเท่าที่จีนมีอยู่ในปัจจุบันทำให้มันมีความสามารถในการสำรวจจักรวาลได้อย่างน่าทึ่ง จีนวางแผนที่จะใช้ CSST ในการถ่ายภาพท้องฟ้าทั้งในมุมกว้างและในรายละเอียดที่ลึกซึ้งข้อมูลจาก ซี เอ็น เอส เอ ระบุว่า CSST มีมุมมองภาพที่กว้างถึง หนึ่งจุดเจ็ดสอง ตารางองศา ซึ่งกว้างกว่ากล้องฮับเบิลถึง สามร้อยห้าสิบ เท่า ลองจินตนาการดูว่าเราจะสามารถเห็นอะไรได้บ้างจากภาพถ่ายที่กว้างขนาดนั้น แถมยังกว้างกว่ากล้องโทรทรรศน์อวกาศยูคลิด Euclid Space Telescope ของยุโรปถึง สอง เท่าอีกด้วย นอกจากนี้ความละเอียดของภาพยังสูงถึง สองร้อย นาโนเรเดียนต่อพิกเซลทำให้ได้ภาพที่คมชัดและมีความเสถียรสูง ถึงแม้ว่าตัวกล้องจะเคลื่อนที่อยู่ในอวกาศก็ตาม ในด้านระบบทัศนูปกรณ์จีนได้นำเทคนิคที่คล้ายคลึงกับที่ใช้ในกล้องยูคลิดมาใช้ โดยออกแบบให้ไม่มีเสาค้ำกระจกสะท้อนแสงเหนือกระจกปฐมภูมิ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดแสงแฉกๆรอบดาวฤกษ์ในภาพจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บ James Webb Space Telescope แต่นี่คือจุดที่อาจจะทำให้เกิดข้อถกเถียง บางคนอาจมองว่าการที่ CSST เลียนแบบเทคนิคจากกล้องยูคลิดเป็นการขาดความคิดสร้างสรรค์ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ก็อาจมองได้ว่าเป็นการนำเทคโนโลยีที่ดีอยู่แล้ว มาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือภาพจาก CSST มีคุณภาพสูง และปราศจากความผิดเพี้ยนของแสง ทำให้สามารถนำไปใช้ในการศึกษาปรากฏการณ์ที่ละเอียดอ่อนมากๆ ได้เช่นการเปลี่ยนแปลงของสสารมืด ซึ่งเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล ภารกิจหลักของ CSST จะคล้ายกับกล้องยูคลิดของ อี เอส เอ และกล้อง Nancy Grace Roman Nancy Grace Roman Space Telescope ของ NASA นั่นคือการศึกษาการขยายตัวของเอกภพ และการกระจายตัวของสสารมืดถึงแม้ว่า CSST จะโคจรในวงโคจรต่ำรอบโลกทำให้สามารถสังเกตได้เพียงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของท้องฟ้าทั้งหมด แต่การเลือกวงโคจรแบบนี้ก็มีข้อดีคือ สามารถซ่อมบำรุงกล้องได้ง่ายจากสถานีอวกาศเทียนกง เทียนกอง ซึ่งเป็นสถานีอวกาศของจีนเอง CSST จะโคจรรอบโลกโดยรักษาระยะห่างจากสถานีเทียนกงประมาณ หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร เพื่อให้สามารถติดต่อสื่อสารกับสถานีได้ โดยตรงผ่านย่านความถี่ X-band นอกจากนี้กล้องยังมีระบบนำทางอัตโนมัติ ที่สามารถนำกล้องกลับไปเชื่อมต่อกับสถานีเพื่อทำการซ่อมบำรุงได้เอง เทคโนโลยีนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของจีน เพราะช่วยลดความซับซ้อนในการซ่อมบำรุงเมื่อเทียบกับยุคของกล้องฮับเบิลซึ่งต้องใช้กระสวยอวกาศและนักบินอวกาศในการเชื่อมต่อด้วยมือ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไม CSST ไม่ถูกติดตั้งเป็นส่วนหนึ่งของสถานีเทียนกงไปเลย เหตุผลก็คือกล้องโทรทรรศน์ต้องการความแม่นยำในการหมุนและคงตำแหน่งในระยะเวลานาน ซึ่งการเชื่อมติดกับสถานีที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาจะไม่เหมาะสมการออกแบบให้แยกจากสถานีและสามารถกลับมาซ่อมบำรุงได้เมื่อจำเป็น จึงช่วยให้กล้องทำงานได้อย่างอิสระ และมีประสิทธิภาพสูงสุด ในด้านข้อมูลที่ได้จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศทางจีน ได้ประกาศว่าจะเปิดเผยข้อมูลจาก CSST ให้กับสาธารณชนทุกๆ สอง ปีโดยที่นักวิจัยภายในประเทศจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลก่อนหลังจากนั้น จึงจะเผยแพร่ให้กับนักวิจัยนานาชาติต่อไป แต่ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจ การที่จีนให้นักวิจัยในประเทศเข้าถึงข้อมูลก่อนอาจถูกมองว่าเป็นการกีดกันนักวิจัยต่างชาติ หรืออาจถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติที่ประเทศเจ้าของเทคโนโลยีจะได้รับสิทธิพิเศษก่อน สรุปแล้ว CSST ไม่ได้เป็นแค่กล้องโทรทรรศน์อวกาศที่ทันสมัยที่สุดของจีน แต่มันยังสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพด้านเทคโนโลยีอวกาศที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วของจีน และแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของจีนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำบนเวทีอวกาศโลก และกลายเป็นคู่แข่งสำคัญของมหาอำนาจอย่างยุโรป และสหรัฐอเมริกาในอนาคต คุณคิดว่า CSST จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลง ให้กับวงการดาราศาสตร์โลกได้มากน้อยแค่ไหน และจีนจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านอวกาศได้จริงหรือไม่ ลองแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ เรียบเรียงโดยจิสินอัศวกุล พิสูจน์อักษรสุภกิจพัฒนาพิทูล อัปเดตข้อมูลแวดวงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีรู้ทันโลกไอที และโซเชียลเน็ตเวิร์กในรูปแบบ audio จาก เอ ไอ เสียงผู้ประกาศของไทย พี บี เอส ได้ที่ไทย พี บี เอส เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เทปส์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช เพจ สแลช เอ็นเทค รอบรู้ดูกระแสก้าวทันโลกไปกับไทย พี บี เอส ไซเทค